ไปอาบน้ำแล้วหนูจะเสวยพระกยาหาร
พี่น้องครับภาพที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับนี่เป็นหมอกอีกหนึ่งชุดนะครับที่แบบโอ้โหไม่ใช่รอยเรี่ยนะฮะ นี่คือมากันแบบเต็มๆนะฮะมากันแบบเต็มๆเลย ที่นี่ครับบ้านระเบียงนาป่าบงเปียงนะฮะโอ้โหนี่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 ดูดูดู กำลังอร่อยกันเลยฮะแต่ละท่าน พี่เล็กทำอะไรครับพี่เล็กครับ
ไหนพี่ไม่อยากหันไปเลย
เออแล้วพี่
พี่กำลังจกไก่
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้จะให้ดูว่าพี่เล็กทำอะไรอยู่
พี่กำลัง กำลังกำลังจกไก่อยู่ค่ะ
อือหือโน่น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 แผนกหั่นครับแผนกหั่น
เปล่าหันกินเองหันกินเอง
ส่วนส่วนนี่ครับ แผนกอำพรางศพฮะย่าง
เผา
แผนกเผา
เผาอย่างเดียว นั่งผิงไฟจนหน้าแห้งหมดแล้วเนี่ยหน้าไหม้ไปหมดแล้วเนี่ย
เผาเลยครับพี่น้องครับ เออเผาเลยครับผมเตรียมน้ำจิ้มครับ
เผาอย่างเดียวเลย
เออ
ลุกขึ้นมาปั้มไก่ตั้งแต่เช้าแล้ว
เออ
ปั้มไก่อะ
นี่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 นะครับนี่หมอกหมอกขนาดนี้เลยครับแทบจะมองอะไรไม่เห็นเลยตอนนี้นะครับ
มันมาใกล้เราเลยนะ
ใช่ครับ
แตะหน้าเลยอ่ะ
เมื่อกี้ยังอยู่ไกลเรายังเห็นพอเห็นเต็นท์เต็นท์เขามั่งตอนนี้ไม่เห็นแล้ว
เขาเขาเรียกอะไรรู้ไหมเนี่ยสายหมอกที่ลอยเลี่ยเกลี่ยใบหน้า
เออ
โอ้โห เป็นยังไง คิดถึงเจ้าการดาที่อยู่ห่าง เธอจะเป็นอย่างไรชะไหนบ้าง คิดถึงพี่คนอยู่ห่างบ้างไหม อืมเป็นไงเป็นไงพี่น้อง บรรยากาศ
ไม่
บรรยากาศมันมาเอง
มีคำตอบเลยว่าไม่
<laughs>
ไก่ไก่ไม่ใช่คน
โอ้โหนี่นี่นี่ สุดยอดครับบรรยากาศครับแล้วปิ้งย่างๆแบบนี้นะเออวันวันนี้ป้านิ่มครับ
ค่ะ
วันนี้จะไม่กลับกรุงเทพใช่ไหม
ยังค่ะ ยังไม่ได้ล้างหน้าสีฟันเลยค่ะ เดี๋ยวอยู่ต่ออีกวันหนึ่ง